สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่อเนกนะครับบ้านน้อยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่คมไม่ลูกคมหนึงแต่ก็มีสาวแม่สาวอยู่2ตัวนะมาเปิดวันนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคานี่เนี่ยนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มีของงามฝากพี่น้องแล้วเนาะ
ครับผม
อยู่4ตัว
สี่ตัวครับ
เอาคมไม่ลูกก่อนเลยครับผม
พ่อแม่ลูกครับ
เป็นลูกตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
แม่พันธุ์นี่ตั้งซื้อป่ะครับนี่
แม่ฟ้าใสครับ
แม่ฟ้าใสเราก่อมากเลยพี่
ฟ้าใสเป็นควายอุทัยครับ
สายอุทัยเนาะ
ครับ
สูงที่
139ครับ38 39เลยแหละครับผม
139ลูกของเพิ่นจักเดือนแล้วครับ
ลูก3 เดือนครับ
เป็นลูกของไผพี่
ลูกของเบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้าน
แม่นครับ
ลูกที่ใดครับ
ลูกที่สองครับ
ท้องสาม
ท้องสามตอนนี้สถานะว่างครับ
ท้องว่างเนาะ
ขึ้นรอบนึงครับ
ให้พี่น้องมาเลือกพ่อเจ้า
แม่นครับผม
นี่คือใบเกิดของลูกชายเบิ่มเนาะ
เห็น ครับผมแม่นครับเห็นผลงานเรา
เบิ่มพันล้านมีหลอด เดี๋ยวค่อยเบิ่งผลงานกัน
เบิ่งผลงานเขา
นี่ครับวันที่11 64เนาะ
แม่นครับ
กำหนดคลอดเดือน 11เดือน11 64นะครับ
3 เดือน ครับผม นี่
เอามาเบิ่งโครงสร้าง ของแม่ฟ้าใสกัน
ครับผม
ลำตัวยาวเลย
ลำตัวเงาอ้างดีครับ
นะครับอ้างดีเขาซ่อนสวย
แม่นครับขาววันสอนสวย
หน้าตาอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจำมีครบเนาะ
มีครับมีครับ
โอ้บอกเผาไง
ขาวใหญ่ดีครับ
มุ้ยตำหนิยัง
บ่มีครับผม
นี่ครับเบิ้งรอบๆกัน
รับประกันครับ ครับผม
อ้างดีข้อนี่เบิ้งเอา
อ้างดีครับนี่
นี่ครับโครงสร้างดีเลยกระดูกดี
อ้างดีครับแม่น
ดูดนุ่มเจียงขนาด
โอ้ยครับผมน้ำนมดีดูดีครับ
ขาไงครับลูกชายเพิ่น
<laughs> แข้งขาไงครับ
ขาใหญ่โครงสร้างใหญ่เลยกระดูกใหญ่ดี
ครับผม
นะครับผมอันทะสวย
ครับผม
นะครับท้ายเปิดดี หน้าตาดีเลยครับ
หน้าตาดี
ควายน้อยตัวนี้
ครับผม
นะครับลูกชายเบิ่มพันล้าน
ครับ
นะครับผมแม่ฟ้าใสเนาะ
ครับผมแม่ฟ้าใส
สูง 139ลูกชายจักเดือนครับ
ครับ 3 เดือนครับ
3 เดือนลูกชายเบิ่มพันล้าน
ครับผม
คมไม่รู้คมนี่สิเปิดให้พี่
15,900ครับ ครับผม
159,000ราคานี่ต่อรองอะไรเนาะ
ตัวไหนที่เก่าครับผม
บอกเบอร์พี่น้องไว้นะพี่
083-279-1626ครับ
ของพี่อเนกครับมีบริการรถส่
มีส่งให้ฟรีเก่าครับ
งให้ฟรีคือเก่า
ครับผม
นะผู้ใดที่ว่าอยากได้คมไม่รู้คมนี่ไปพัฒนาสายพันธุ์กัน
ครับผม
ท้องที่3เลือกพ่อใช้เอา
เดี๋ยวพ่อใส่เอาครับผม
นะครับแม่การใจลูกแล้วถือว่าใจลูกมาดีเลย
ได้ลูกดีครับแข้งขาเงี้ยวดี
ขาใหญ่ดี
ขาใหญ่
นะครับผม นะครับเนื้อหนังมาดีเลยครับผม
ครับผม
ลูกชายเพิ่มเบิ่มตัวนี้
ครับ
ถือว่าใจลูกดีเนาะ
ได้ลูกดีครับ
นะครับผม 159,000ราคานี่ต่อรองกันได้เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกัน
ครับผม ต่ออะไรที่เก่า ครับผม
นะครับผม
ครับ
เอาครับผมมาเบิ้งครับตัวต่อไปกันเป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
มีซื้อป่ะครับนี่
น้องดวงตาครับ
น้องดวงตา
ครับผม
เป็นลูกสาวไหมพี่
เป็นลูกของเบิ่มจูเนียร์ครับ
ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์จักเดือนแล้วครับนี่
เป็น ปี 5 เดือนครับ
ปี 5 เดือน
ครับผม
นะครับสูงที่
129ครับ
129มีเอกสารอยู่แล้วเนาะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่คือเอกสารของเพิ่น
แม่นครับ
ลูก นี่ครับลูกสาวเบิ่มจูเนียร์เนาะ
129ครับ
129เนี่ยกำหนดคลอดตามนี้นะครับตามใบเพิ่นนี่
แม่นครับ
เอามาเบิ่งความงามของแม่สาวตัวนี้กัน
ครับผม
หน้าตาหน้าเขาเพิ่น
ครับผม
เนื้อหนังดีเนาะ
เนื้อหนังดีครับ
เล็บดี
เล็บดี
นะครับลำตัวยาว
แม่นครับ
นะครับเบิ่งเอานะครับนี่ท้ายสวย หางลาม
หางลามดีครับ
หางลามดีนมสีเต่าเนาะ
นมสีเต่าครับ
นมสีเต่าเป็นใหญ่เลยครับเบิ่งเอานะครับปี
แม่นครับ
5 เดือนเป็นควายน้อยอยู่
ครับผม
ท้ายนี่สวยเลยครับผม
ครับผม
อ่ะเบิ่งรอบๆกันแข้งขาเดี๋ยวนี้จะมีหยัง
แม่นครับ
เอาเบิ่งขวนนี่ครับหามานะครับสองคนทำงานท้องข้อหนาดีเนาะพี่เนาะ
คนกำลังสิล้น
คนกำลังที่ผัดขนเนาะ
แม่นครับ
ยังมีเป็นคนควายน้อยอยู่
แม่นครับเป็นคนกำลังสิล้น ครับ
<laughs> สาวสวยตัวนี้นะครับปี 5 เดือนลูกสาวเบิ่มจูเนียร์ตัวนี้
ครับผม
นี่ครับสูง129เนาะ
129ครับ
สิเปิดเท่าไหร่พี่
75,000ครับ
75,000 ราคานี่ก็ต้อนได้
ครับผม ตอนที่เก้าครับ
เผื่อมีทุนหน่อยเอาไปเลี้ยงนะครับนี่โครงสร้างถือว่าหนากระดูก
พัฒนาได้ครับผม
ใหญ่ดีนะครับรุ่นต่อไปเฮากับพัฒนาง่ายเลย
ใช่ดีห้างดีครับ
หางสวยท้ายสวย
ครับผมแม่น
นะครับผม 75,000
75,000ครับ
ต่อรองราคากันได้
ตอนไหนที่เก้าครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายกัน
ครับ
นะครับผม
ใจ
เอาผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันเป็นสาวสวยฟันนมอยู่เนาะ
แม่นครับผมฟันน้ำนมครับ
นะครับมีซื้อป่ะครับนี่
น้องดวงใจครับ
น้องดวงใจเป็นลูกสาวของใครครับนี่
เป็นลูกของแก้วฟ้าครับ
ลูกสาวแก้วฟ้า
แม่นครับ
แม่เพิ่นเป็นดำเนาะ
แม่ดำครับกำลังจะเปลี่ยนขนกัน
อายุเท่าไหร่ครับนี่
อายุ 16 เดือนครับ
16 เดือนปี 4 เดือน
แม่นครับ
นะครับสาวน้อยฟันนม
ครับผม
นะครับผมสูงที่
133ครับ
133มีเอกสารด้วยกัน
นี่ครับ
เอกสารลูกสาวแก้วฟ้าเนาะ
แม่นแม่นครับ
ตอนแม่เพิ่นเป็นดำนะครับออกมาดำได้แม่
แม่นครับ
นี่ครับตามนี้นะครับผมกำหนดคลอดนะครับผมตามนี้เลยลูกสาวแก้วฟ้า
ครับ
สูงที่133แล้ว
133ครับ
ฟันยังอยู่ครบ
ฟันอยู่ครบครับฟันน้ำนม
ฟันนมอยู่ครบนะครับสูงยาวดีนะครับนี่แข้งขาดีอ้างดีอกเผาใหญ่
ครับผมอ้างดี ดีครับแม่น
นะครับหน้าตาอัตลักษณ์นะครับผม
แม่นครับนี่ฟันน้ำนมอยู่ครับ
ฟันน้ำนมเต็มเปี้ย
แม่นครับนี่
นะครับสาวน้อยอยู่แต่ว่าโครงสร้างมาดี
ครับผม
หัวโหนกนุ่นดีเนาะ
ครับผมแม่นครับแม่น
หัวโหนกนุ่นดี
หัวโหนกดี
นะครับผมเล็บเบิ้งเล็บมึงอย่างเพิ่น
เฮ็ดมันงามดีครับ
หางสวยกัน
หางสวยครับ
นี่ครับผม
ท้ายดีครับ
หางท้ายใหญ่หางงาม
ครับผม
นมสีเต้า
ครับผม
เอาพอดีว่าอยากได้สาวสวยตัวนี้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันเนี่ยคนกำลังสิพัด
ครับ ครับแม่น
เนี่ยมีความหนาอยู่พอได้อายุเพิ่นก็สิเต็มๆใหญ่ๆเลยเนาะ
เตรียมใหญ่ดี
เนี่ยผมน้องดวงใจ
ดวงใจครับ
ลูกสาวแก้วฟ้าไว้
ครับผม
14 เดือน
ครับผม ปี
ปี 4 เดือน
ครับ
ปี 4 เดือนสูง133สิเปิดเท่าไหร่พี่
ครับ 12 หาครับ ครับผม
125,000 ราคานี่คุยกันได้ที่เก่า
คุยอะไรที่เก่าครับ
นะครับผม
ต่อได้
ต่อได้รถรับส่งฟรี
มีรถให้ส่งฟรีครับ
บอกเบอร์พี่น้องด้วยน้องพี่
083 2791626 ครับ
ของพี่อเนกบ้านน้อยนะครับผมวันนี้เปิดกันอยู่คมแม่ลูกคมหนึ่งเนาะ
คมหนึ่งครับ
นะครับ 159,000
ครับผม
แล้วก็ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์
ครับผม
75,000
75,000 ครับ
ปิดท้ายด้วยน้อง
ด้วยน้อง
ดวงใจลูกสาวแก้วฟ้า 125,000
ครับผม
เอาผู้ใดมักตัวใดก็โทรมาหาพี่อเนกโดยตรงเลย
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ คันมีควายงามราคาดี แต่สิพาพี่น้องเบิ่งมารับชมกันเคยนะครับ อย่าลืมนะกดตามไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ